สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมใสๆนะครับผมกับตุ๊ปี้สามนะครับเจ้าอาวาสวัดเปียงทรายนะครับก็ได้เป็นตัวแทน มูลนิธิลุ่มแม่น้ำโขงนะครับผมได้มาถวายหน้ากากนะครับผมที่วัดป่าแดงนะสำนักเรียนวัดป่าแดงนะครับผม ตอนนี้ตุ๊ปี้สามนะฮะ ก็ได้เป็นตัวแทนเนาะ น้องเนนก็ให้พรนะครับผมสาธุนะวัดป่าแดงเป็นสำนักเรียนใหญ่นะครับผมมีพระเนนเยอะนะฮะแล้วก็มีการจัดกิจกรรมบ่อยนะครับผมเราก็เลยได้มาถวายหน้ากากวัดนี้ด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปวัดอื่นอีกนะครับผม ครับผมตอนนี้ผมกับตุ๊ปี้สามนะครับก็ได้มาอยู่ที่วัดธรรมโมตยะนะฮะหรือว่าวัดจองเมืองนายนั่นเองนะครับผม ที่นี่ก็จะเป็นอีกแห่งหนึ่งนะครับผมเป็นสำนักเรียนใหญ่นะฮะมีน้องเนนจากทั่วสารทิศนะทั่วรัฐฉานนะครับผม ได้มาร่ำมาเรียนที่นี่นะครับผมมีน้องเนนเยอะแยะมากมายเลยนะฮะช่วงนี้ก็จะ ลดลงไปหน่อยนะครับผมมีประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าคนนะรูปนะครับผม เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดเนาะบางรูปบางท่านเนี่ยก็กลับไปอยู่บ้านเกิดก็มีนะครับผม จะเยอะยังไงเดี๋ยวพาดูบรรยากาศครับผมตามมาครับ น้องเนนหนาวนะครับผม <laughs> ยังหนาวอยู่ครับผม ประมาณ สิบโมงกว่านะฮะ แดดก็กำลังอุ่นๆนะครับผม อ่า ก่อนทั้งกันเลย <laughs> ครับผมตอนนี้น้องเนนนะครับก็ต่อแถวนะฮะเพื่อที่จะไปฉันข้าวนะครับผม น้องเนนเยอะมากเลยนะครับผม นะสาเหตุที่ยังไม่สวมหน้ากากกันนะครับเพราะว่าน้องเนนเยอะเนาะถ้าใส่ทุกวันเนี่ยเอ่อก็อาจจะมีไม่พอนะที่เรามาถวายก็ จะ ใช้ในช่วงที่จำเป็นนะเวลาเราออกไปข้างนอกอะไรประมาณนั้นนะครับผม น้องเนนกำลังต่อแถวเพื่อที่จะทานข้าวนะฮะ น้องเนนแต่ละคนนะครับผมก็จะถือ นะครับผม ชามนะฮะ เพื่อที่จะเป็นอ่าแล้วก็มีชามมีช้อนนะครับผมเพื่อที่จะ อ่ากินเขาเรียกว่าของใครของมันนะฮะ น้องเนนเยอะมากครับผม ประมาณร้อยหกสิบกว่ารูปนะฮะ น้องเนนเยอะมากครับผม แถวนี้จะเป็นแถวโตหน่อยนะครับผมถ้ามาแถวนี้ก็จะเป็นแถว น้องเนนตัวเล็กๆนะครับผมน้องเนนเหล่านี้ก็เรียนหนังสือนะฮะ เรียนหนังสือในวัดนะส่วนใหญ่จะไม่ออกไปข้างนอกครับผม นะฮะก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในสำนักเรียน จอมเมืองนายแห่งนี้นะครับผม ตอนนี้น้องเนนกำลัง เข้าไปที่ฉันนะครับผม เป็นสำนักเรียนใหญ่เหมือนกันครับผม นะฮะ อันนี้ก็คือกับข้าวน้องเนนนะครับผม มีสามอย่างด้วยกันนะมีปลาช่อง แล้วก็น้ำซุป แล้วก็อาจจะผัดกะเพรานะครับผม นะฮะ โอเค น้องเนนก็ได้ใช้เลยนะครับผม ขอขอบคุณ มูลนิธิลุ่มแม่น้ำโขงด้วยนะครับผมแล้วก็พระอาจารย์เป็นอย่างยิ่งนะฮะ พระเนนที่นี่จำอาจารย์ได้ครับผมอาจารย์ดอกเตอร์เสน่ห์นะจำได้ดีเลยครับผม น้องเนนก็ฝากขอบคุณนะฮะพระอาจารย์แล้วก็มูลนิธิแล้วก็ญาติโยมนะครับผมที่ถวายปัจจัยมา ร่วมทำบุญนะครับผม ครับผมตอนนี้ใสๆกับตุ๊ปี้สามนะครับผมก็ได้มาอยู่วัดจอมคำแล้วนะครับผม นะฮะได้มาเจอกับเจ้าอาวาสด้วยนะครับผม นะฮะได้มาถวาย วัดพระธาตุจอมคำนะครับผม ที่นี่นะฮะเป็นสำนักเรียนใหญ่ด้วยนะครับผมอีกแห่งหนึ่งของเชียงตุงนะฮะแล้วก็เป็น สำนักกรรมฐานอีกด้วยนะครับผมเห็น พระมหา ดวงทิพย์บอกว่าพรุ่งนี้นะฮะจะมีการสอบนักธรรมด้วยครับผม
ใช่ฮะ
คนจะมาเยอะนะครับผมก็การที่
ไม่ไม่เยอะ <laughs> เพราะว่าเราเราโควิดเนี่ยครับ
<laughs> ก็อาจจะนะอาจจะมีการจัดสรรกันบ้างอยู่นะครับผม
อืม
นะอ่าก็พอดีเลยนะครับผมการที่เราเอาเจลอ่าแล้วก็หน้ากากมาถวายนะทันกับเหตุการณ์นะครับผม อ่าขออะไรขอฝากถึงญาติโยมหน่อยครับผม
อ่าครับนะก็อ่าต้องขอสาธุอนุโมทนากับพระอาจารย์ดรเสน่ห์นะครับที่ได้ฝากหน้ากากอนามัยแล้วก็เจลล้างมือมาถวายพระสงฆ์สามเณรที่จะเข้าสอบในวันพรุ่งนี้นะซึ่งการสอบก็จะมีวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสี่ครับแล้วก็สิบหกนั้นก็เป็นการมอบรางวัลนะครับ
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นก็วัดนี้ก็เป็นวัดที่อย่างที่ไซบอกนั่นแหละเป็นวัดกึ่งปริยติแล้วก็กึ่งปฏิปติทั้งสองรวมกันนะครับ
อ่าเป็นสำนักใหญ่นะครับผมมีพระอ่ามีพระภิกษุสิบรูปนะฮะแล้วก็น้องเณรประมาณ
สี่สิบ
สี่สิบนะฮะก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม
อืม
โอเคนะครับผมเดี๋ยว ไปเจอกันอีกวัดหนึ่งนะครับผมจะเป็นวัดไหนก็ติดตามมาด้วยนะครับผม ครับผมตอนนี้พวกเราก็มาที่วัดหัวข่วงนะครับผม สำนักเรียนใหญ่แห่งเมืองเชียงตุงนะครับผมมีพระเณรเยอะนะฮะตอนนี้พระครูก็ให้พรเสร็จแล้วนะครับผม
ซื้อมาเหรอครับ
ตอนนี้นะครับผมพระครูก็ให้พรเสร็จแล้วนะครับผมวัดหัวข่วงแห่งนี้นะครับผมมีพระเณรเยอะนะฮะ แล้วก็เป็นสำนักเรียนใหญ่นะครับผมมีกิจกรรมบ่อยมากนะฮะเป็นศูนย์รวมของเชียงตุงก็ว่าได้นะครับผมท่านพระครูบาบอกว่า
เป็นพระอาจารย์ดรเสน่ห์เชียงใหม่ครับ
เออดรเสน่ห์ประมาณนี้เสน่ห์ดรเสน่ห์ดร
อ๋อค่ะใจค่ะอ๋อ
นะพระครูบาก็จำอาจารย์ด็อกเตอร์เสน่ห์
ดรเสน่ห์จัดการมา
อ๋อค่ะ
ได้นะครับผม
อ๋ออาจารย์ดรเสน่ห์มันเจ้าหมุนจังมาเลยขึ้นเสร็จมาตั้งขาเขาเออ
นะฮะ พระอาจารย์มาไม่ได้เนาะ
มาจากปัน
แล้วก็ผมเขาก็เป็นตัวแทนนะครับผม
ก็ดีอะดีอะดีอะ
นะฮะ
อยู่วัดเบงทรายค่ะ
เป็นซ้ายก็
วัด
วัดเบ
เป็น
หัวข่วงเป็นสำนักเรียนใหญ่นะครับผม
งทรายยันดูเลยค่ะ
ตะเป้ดรเสน่ห์เนี่ยคือไข่ตู้หอเนี่ย
นี่เป็นโรงเรียน นะ
ค่ะ
ถ้าช่วงที่มีการเรียนการสอนนะครับพระน้องเณรก็จะเต็มไปหมดเลยนะครับผม
แม่ริมเชียงใหม่
โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมเขาจะไปวัดอื่นต่อนะครับผมครับผมตอนนี้พวกเราก็อยู่ถนนไปท่าขี้เหล็กนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผม
เชียงรวด
อ่าเป็นด่านคัดกรองนะฮะคนเข้าเมืองออกเมืองนะครับผม นะคนที่กลับมาจากท่าขี้เหล็กก็ อ่าต้องมารายงานตัวที่นี่นะครับผม นะที่นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่เยอะอยู่พอสมควรนะครับผม นะเจ้าหน้าที่ก็ ออกมา ตัวแทนรับนะครับผม ตอนนี้ตุ๊กปี้สามก็ อ่าก็มีหลายกลุ่มนะครับผม นะหลายหน่วยงานนะมาช่วยกัน คัดกรองนะครับผม คนที่เข้าออกนะฮะเพื่อความปลอดภัยของเมืองเชียงตุงนะครับผม ครับผมขอบคุณมากๆครับผม ครับผมตอนนี้ใสๆก็มาอยู่ ที่หมู่บ้านเปียงทรายนะครับผมจะเอาหน้ากากนะฮะที่พระอาจารย์ได้ถวายมานะครับผมเอามาแจกให้ชาวบ้านเขาได้ใช้กันนะครับผมโอเคครับตามมาครับผม อันนี้คือหมู่บ้านเปียงทรายนะครับผม นะ ตัวปีสามก็กำลังจะ เป็นตัวแทนแจกให้ชาวบ้านนะครับผม
มาได้มาได้ก็ถอดมาตั้งนานด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวเราถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนนะ
อ่าถ่ายรูป เอาเงียบเอา มาจากก้นทอมาได้หรอเออ ไปกอง
อ่า
โอเค
โอเคฮะ <laughs> แม่เฒ่าอายุกี่ปีแล้วครับ
เขาอะ
และแปดสิบค่ะ
อ๋อแปดสิบปีแล้วนะครับผมยังแข็งแรงอยู่นะครับผม
แปดสิบปี อ๋อแข็งแรง
แปดสิบปีแล้วนะฮะ <laughs> ยังหัวเราะเสียงดังอยู่ครับผม
เอา แจ
<laughs> อ่า
ก็ไปหาหมออยู่
กเลย
อ๋อครับผม
เอาไว้ประกาศตั้งนอกตั้งหางไว้ใส่ได้เลย
อันนี้คือหมู่บ้านคุณยายนะครับผม
โอเค
นะบ้านเก่าแก่อยู่เหมือนกันนะฮะ อ่ามียันมีอะไร นะครับผมโอ้ข้างในนะฮะ
คนยายบ้านบ้านยาย
บ้านยายนะครับผมบ้านยายเปียงทราย
เด็กชาย
นะ <laughs> บ้านเก่าแก่นะครับผมบ้านยายอยู่มาได้แปดสิบกว่าปีแล้วนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวจะไปอีกบ้านหนึ่งครับผมอีกบ้านหนึ่งครับตามมาครับผม
ไปเนี่ย คนเฒ่า
อ่า โอเคครับผมตัวที่สาม นำไปเลยครับโอ้ยโอ้ย
<laughs> คนไทยกองสีดมเนี่ย มีคนอยู่เพื่อนกัน
ไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะครับผมอ่ามีอยู่มีอยู่นะครับผม
อ๋อนี่ มาสอบตั้ง อ๋อมาเนี่ยเนี่ยเอาข้าวปกซุปมาปั้นเนี่ย อ๋อมา
เอาพกซบมาแจกนะครับผม
ยังอยู่เนี่ย
ต้มสนอแท่งจ้ะ
ต้มสนเอาเออ
บ้านก็โบราณนะครับผม <laughs>
อืมอืมอืม
คุณตาอายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ด
อ๋อเจ็ดสิบแปดแล้วนะครับผมยังไปไถนาได้อยู่นะ
เจ็ดสิบสิบแปด <laughs>
<laughs> ยังวิ่งได้อยู่ครับผมเจ็ดสิบแปดแล้วนะฮะ
เจ็ดสิบแปด
โอเคครับผมนะคุณยายก็อายุเท่าไหร่ครับคุณยาย
เอาเนี่ยเอาผ้าปก
คุณยายเจ็ดสิบสาม
อ๋อเจ็ดสิบสามนะฮะห่างกันสามปีนะครับผมอ่า
กวนกวน กวนน้ำเนาะเนี่ยกวนน้ำเอาไว้นะ
โอเค
อ๋ออ๋อไล่ข้ามาหลกกาแทงนะอ๋อข้าปกซบเนอะ
อ่าครับผม นะคุณยายเรียกขึ้นบ้านนะครับผมแต่ว่าเราต้องไปที่อื่น
มาเจียกแทง
อันนี้ปลายจานนะครับผมนะระเบียงหน้าบ้านนะฮะ
หมูร้านจัดเก่าที่ใช่ไหม
อ่า
งานงานงานขึ้นนี่ใช่
โอเค อ่ารั้วเขาเรียกว่าประตูนะครับผมก็ยังใช้ไม้ไผ่สาน
อยู่เยอะได้
ไม่รู้บ้านนี้อยู่หรือเปล่า
แก้ว อยู่ก่ะ ไม่อยู่
อ่าไม่อยู่นะประตูบ้านนั่นไว้อยู่ เปิดไว้อยู่นะครับผม
อยู่วะ
อ่าประตูบ้านเนี้ยเปิดไว้อยู่ แต่เจ้าของบ้านหายไปไหนไม่รู้นะครับผม
นี่ก็คนเฒ่าคนเฒ่าสองคน
อ่านี่ก็เป็นบ้านคนเฒ่านะครับผม นะฮะ ลูกหลานก็ออกไปทำงาน ต่างบ้านต่างเมืองนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปอีกบ้านหนึ่งครับผม อ่าบ้านนี้ไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่า
จะไม่อยู่ยังอยู่คนเดียว
อันนี้ก็อยู่คนเดียวนะครับผมบ้านหลังใหญ่หลังโตอยู่คนเดียวนะ เออ นี่ก็อยู่คนเดียว โอเคครับผมตามมาครับ ครับผมตอนนี้ใสๆก็มาอยู่ที่วัดเปียงทรายนะครับผมวัดของตุ๊ปี้สามนะฮะ โอเคเดี๋ยวใสๆจะพาเข้าเข้าไปในวิหารนะครับผม อ่าแล้วก็ตุ๊ปี้สามนะ อ่ารออยู่ข้างในแล้วนะครับผมจะเป็นตัวแทนเนาะอ่าถวาย ไว้ที่วัดของท่านนะครับผมให้น้องเนนที่จริงน้องเนนเยอะนะครับผมสิบกว่ารูปนะฮะแต่ตอนนี้น้องเนนก็ไปเที่ยวทุ่งนานะครับผม <laughs> ไปเล่นนะฮะนะน้องเนนตัวเล็กๆก็มีนะครับผม
ไม่ได้นะ
อ่า
อ่า
ครับผม อ่าตอนนี้นะฮะวัดเปียงทรายนะครับผมวิหารก็ยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ อ่าเสาก็ยังทาสีได้แค่สองต้นนะครับผมยังยังเหลืออีกหลายต้นอยู่นะฮะ อ่าถ้า คณะศรัทธาหรือว่าญาติโยมนะครับผมอยากจะร่วมถวายนะครับก็สามารถติดต่อไปได้ที่มูลนิธิลุ่มแม่น้ำโขงนะหรือ อ่าที่พระอาจารย์ดรเสน่ห์ก็ได้นะครับผมเพราะว่าพระอาจารย์ดรเสน่ห์ก็เป็นประธานนะฮะ ในการสร้างวิหารหลังนี้ด้วยใช่ไหมฮะตุ๊ปี้
ใช่ครับผม
อ่าครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้น บัญชีของลุ่มแม่น้ำโขงไว้นะมูลนิธิไว้นะครับผมแล้วก็เฟซพระอาจารย์ไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับน้องเนนใส่เป็นไหมครับหน้ากาก
เอาใส่นี่ใส่นั่นอ่ะ
<laughs> น้องเนนใส่เป็นไหม
เอาใส่ผ้าปิดจมูก
อ่าต้อง
อ่าเนี่ย
ต้องสอนน้องเนนใส่ด้วยนะครับผมนะน้องเนนว่านเปียงทรายนะฮะจะอยู่ชานเมืองเชียงตุงนะครับผม
อ่า ใส่มีเล็บตั้งเหนือ เล็บตั้งเหนือ
นะใส่เป็นไหมน้องเนน
แล้วก็ใส่เล็บตั้งเหนือใส่แล้วก็บีบบีบที่คู่หลัง
อ่า ใช่ใช่ใส่แล้วก็ต้องบีบ
อ่า ใส่แล้วก็บีบย้ำเออใส่แล้วก็บีบ
อ่าบีบด้วยนะครับผม อ่าใช้เลยนะฮะ
อ่า เอาแจกอ่าประกาศจงตาจงตั้งหมดใส่เนี่ยนะ
<laughs> อ่า
เอาใส่ได้มีเล็บตั้งเหนือใส่ตั้งเหนือ
เจ้าวาดก็ รักน้องเนนมากเลยนะครับผมนะ
อืม บีบบีบย้ำบีบที่คู่หลังย้ำ
<laughs> หน้าหน้าหน้ากากนี่ใหญ่กว่าหน้าน้องเนนแล้วนะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าน้องเนนสามารถนั่นได้ด้วยหายใจได้ไหม เออพูดไม่ออกเลยนะ <laughs> โอเคนะครับผม
อ่าครับ
อ่าก็ขอขอบคุณนะครับผมคณะศรัทธานะฮะที่ได้ถวายมายังมูลนิธิแล้วก็ที่พระอาจารย์นะครับผม อ่าผมใสๆนะแล้วก็ตุ๊ปี้สามนะครับที่เป็นตัวแทนในการไปแจกหน้ากากนะครับผมก็มีความสุขครับผมอ่าเป็นส่วนหนึ่งก็ดีใจนะฮะมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือนะครับผม อ่าขอบคุณครับผม